ช่างสวยแท้ งามแท้
สวยจริง
งาม
จริง อะไรเนี่ยฮะ ไอ้แชะไอ้สอนเพชร
อะไร
จะมาร้องตามอะไร
สวย โอ้ยสวยยิ่งนัก เฮ้ย
สวยมาก
ชอบเหมือนกันเหรอ
ชอบดิพระเจ้าค่ะ
เอาแบบนี้นะ
เออ
ตัดใจเลย
ตัดใจ
จะให้โอกาสเองสองคนไปจีบเขาก่อน ได้ไม่ได้นี่ไม่รู้นะ ให้โอกาสแล้วก็จีบให้ได้แล้วกัน
ได้เพียฟาบาท
บอกไว้เลย ทิ้ง
คุยอะไรเนี่ย
ว่าไง
เดี๋ยวเข้าไปคุย
อะไรมึงจะเข้ามาได้ไงเล่า
เข้าไปคุยเขาให้โอกาสก็จีบไงเข้าไปคุย
เข้าทีสองคนจะรักใครเล่าต้องเลือกรักคนนึง
แล้วมึงจะเอายังไง
เอาไงล่ะเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ โอ้ย โอ้ เฮ้ย
ค่ะ
อย่าหลับนะบอกไว้ก่อนอย่าหลับนะ อย่าหลับแกะเลยอ่ะ
เนี่ยให้เขาระวังผัวเขาก็คนเดียว
เขายังโสดอยู่
เราเป็นโจร
เฮ้ย
มาหาโจรเสร็จ
คุยเขาคุยดีๆดิ
ไม่ได้นะมึง
เอายังไงเข้าไปคุยเดี๋ยวกูเข้าไปคุยก่อน
ไม่ได้นะ
มันจะยังไง
ไม่ได้นะ
เอาอย่างนี้ โอ้ยไม่ออก
โอ้น้อยออก
โอ้น้อยออก
ใครออกใครหงายมือแพ้
ใครหงายมือแพ้โอ้น้อยออกนะ
มา
1 2 3
แพ้ทั้งคู่เลย อะไรวะใครเอาใครคว่ำแพ้
ใครคว่ำแพ้
1 2 เฮ้ยถวายอ่ะ แล้วมึงคว่ำทำไมอ่ะ
เข้าไปคุย
กู
จับเวลา
ฮะ
จับเวลาคุย
จับเวลาคุยยังไงวะ
จับเวลาเดี๋ยวถ้าเกิดได้ยินเสียงสัญญาณปุ๊บนี่คือหมดเวลาแล้ว
อะไรสัญญาณ
มีเสียงสัญญาณด้วยเหรอ
ให้เวลา2 นาที
อันไหนนะสัญญาณไปเอามา
รอแป๊บนึง
มีให้สัญญาณอะไรกันนะ
ก็
เอาไปคุยกันเองนะเราไม่เกี่ยว
ไม่รู้ ให้เวลา2 นาทีนะคะมีเสียงสัญญาณถ้าเกิดเสียงสัญญาณนี้ดังขึ้นแสดงว่า
ก็หมดเวลา
ใช่
นี่
ถ้าหมดเวลาจะได้ยินเสียงยังไง
เฮ้ยจานบิน
อ๋อ
หมดเวลา
ค่ะ
ดูสิเนี่ย
ไป
ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
เอาไป 2 นาที
คนแรกนะ
มาก่อนเลย
เธอ อย่าเอ้ย
กูลองตีดูอ๋อเสียงดังไง
อยู่ในป่าคนเดียวไม่เหงาเหรอจ๊ะ
ฉันอยู่ชินแล้วจ้ะ
อ๋อชินแล้วเนี่ยนะเนี่ยเราก็อยู่ในป่ามาก่อน
จริงเหรอคะ
ใช่เนี่ยไม่ทราบว่าเธอน่ะพอจะหาที่หาทางให้เราเข้าไปอยู่ด้วยคนได้ไหมล่ะ เฮ้ย ใส่2 นาทีเลย
หมดเวลาแล้ว
นี่ยังไม่รู้ชื่อเขาเลย
2 นาทีแล้วกูจับอยู่ ไป
แน่ใจนะ
เออ Happy birthday to you น่ารักจังเลย หมูคุณเอ้ย
อะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออรัญญาค่ะ
น่ารักฉลูด้วยฉลูด้วย ตอนเพชร
สอนเพชร
มีแฟนยัง
ยังโสดอยู่เลยจ้ะ
แกต่อด้วย อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงครบเลยเหรอ
ดูพระอาทิตย์อยู่
ดูว่าดิ
มันเลยมา2 ขีดแล้ว
มึงแน่ใจนะ
เออเช่
ได้
โอ้ สามวัย กูอ้อสามวัยเฉย
เออเรียบร้อยแล้ว
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อย่าโกงดิ
ไม่โกงหมดเวลา
เออ เอาตัดกูไปโกงอีกนะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
จำมัมได้จริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมัมเท่า อยากเยอะหยดย้อยไม่เบา อวบอันนะเต่งตึงเอวเวาจำมัมไม่เบาน้องเข้าตำรา จำมัมได้จริงนะน้องพี่ เชียร์พี่โสพี่เข้ามาอวบอันนะของอันงามตา หน้าผากน้องโหนกนูนเต็ม เรียกลูกตาโตผ้าโตพี่ ยามน้องเดิน ยายยัง
เป็นไงเป็นไง
ฉากแตก
ความจริงนะ
ฉากแตกที่ไปตีโดนกลับกูด้วย
ตายแล้ว
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ชมการแสดงกันไปเลยครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฉันมีชื่อว่าอรัญญาค่ะ
นามเธอ รั
เฮ้ย
อรัญญา
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว ดู ช่างหน้า นิยม ดู น่า รัก
ตายแล้ว
น่า ชม
เจอหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้
ดู น่าสม น่าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้านเขา ใส่สารเคมี แต่ที่มีดอกออกสี
ซะด้วย
มาจากคนมี ความรู้ แต่เธอเป็นดอกไม้ งาม ที่เกิดจากธรรมชา ติ เหมือน เป็นดอกไม้ ประหลาด ที่สะอาด งามรู้ ที่อยากได้ดอกไม้ ป่า เอาไว้บูชา
สงสัยอด
เชิดชู
อดแน่นอน
ท่านนามใด
เป็นเจ้าแล้ว
แทนที่นามว่าสอนสิงห์ ดีที่รู้จักหน้ารัญญา
เสียงพ่อปู่ สั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำ รัญญา ยังจด ยังจำทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญา จะรักใคร ท่านบอกให้ใจเย็นเย็น ชื่อสุภสิทธิ์ ถ้าเห็น คนนั้นและเป็นเนื้อคู่
เนื้อปิ้นออกจากไข่เลย
อะไรนะ
ฮะ
ปากดี เซ็กซี่